ต้า วันนี้ทำไมบรรยากาศมันเหมือนโลกกำลังหายใจแรงขึ้นเรื่อยๆอะลูก
อามา นี่คือช่วงที่เขาเรียกว่าโลกเริ่มหลุดออกจากเดิม ก่อนพระเมตไตรยะจะเสด็จ ธรรมะปลายมันจะพลิกสภาพเลยนะอาม่า มีสัญญาณหลายอย่างที่เริ่มเกิดขึ้นชัดๆแล้ว อาม่าลองสังเกตดูนะ อยู่ดีๆ คนหลายคนใจหงุดหงิดง่ายขึ้น ทั้งที่เหตุผลมันเล็กนิดเดียว บางคนยิ้ม แต่ข้างในเหมือนแตกละเอียดเลย
เออ จริง เมื่อเช้ามาเห็นหลานบ้านข้างๆ หัวเราะลั่น แต่ตาน้ำตาคลออยู่เนี่ย
นี่แหละอาม่า มันคือสัญญาณว่าใจมนุษย์กำลังไปถึงจุดที่ไม่ไหวแล้ว แล้วตรงนี้แหละคือช่วงที่พระพุทธเจ้ามาใหม่จะเสด็จ อาม่าเห็นไหม ฟ้าสีเหมือนเดิม แต่พลังมันไม่เหมือนเดิม โลกมันนิ่งแบบแปลกๆ ไม่ใช่นิ่งสงบ แต่นิ่งเหมือนรออะไรบางอย่าง
เหมือนเวลาจะพายุเข้า แต่ไม่มีเมฆ
ใช่เลย ก่อนแสงใหม่จะมา โลกจะเงียบแบบนี้ เป็นช่วงรอยต่อระหว่างยุค อาม่า ในยุคธรรมะปลาย คนจะเริ่มถามคำถามที่ไม่เคยถามมานาน เกิดมาทำไม ชีวิตต้องการอะไรจริงๆ ทำไมถึงทุกข์แบบเดิมซ้ำๆ นี่คือคำถามของคนที่กำลังตื่นนะอาม่า
งั้นนี่มันอาจจะเป็นสัญญาณดี
ดีมากด้วยอาม่า เพราะมันหมายความว่าแสงใหม่กำลังเดินทางมา แสงที่จะทำให้ใจมนุษย์อ่อนลงอบอุ่นขึ้น เหมือนมีแม่โลกมากอดเราอีกครั้ง
ต้า อาม่าขนลุกเลยลูก
อาม่า อย่ากลัวนะ เพราะนี่แหละ จุดเริ่มต้นของการที่โลกจะได้พบกับความเมตตาครั้งใหม่